ดูพี่เขางอนน้องเขาดู มานอนหลบมานอนน้องต้องมาง้อดูดู ดูดูดู น้องได้กินไก่ไป หน่อยนึงพี่ไม่ได้กินงอน มานอนหลบนอน น้องต้องมาง้อเนี่ยดูดิ ดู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  ดูหน้าดิหมี หมี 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 หมีนี่อยู่นี่หมี มองหน้าดิ หมี หมี หมีเอ้ย มองหน้าดิ งอนน้องเหรอ แหม งอนเลยน้องให้น้องกินหน่อยดิ มันมีอันเดียวอ่ะ เออดูดูดู น้องต้องมาง้อพี่ ดู มองแล้วเนี่ยโอ้ยดูดูดู มองดิมองดิ มองดิ มองดิโอ้โหนี่ดูดู หมี ทองทอง ทอง ทอง ทองมองกล้องดิ ทอง มองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อยดิ ขี้เกียจขี้เกียจดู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  มองกล้องหน่อยดิ เอองอพี่อ๋อมางอพี่เหรอ พี่งอนมางอพี่เหรออ๋อ